นั่งยอน
แต่เดี๋ยวม้วนสายไฟไปให้พี่ด้วยพี่จะต่อสายไฟ
มา
แปดหกสิบหนึ่งครับ
เลย <laughs> เอาเอาทิมตูด
ลงตรงนั้นแหละ
มาไม่ถึง
พี่
เหลวคนละเรื่องเลยว่ะ
ลอกลอก
ลอกมันฝืด
ไม่ได้ฝืดใกล้กันเนาะ
เป็นก็ลอกมันฝืด
กับไม้หรือเปล่า
เหี้ยเสียสมาธิดีลงตรงไอ้เฮ้ยเอาไม้นั่นออกด้วยนะนะข้างหลังนู้นดูดูเสียวไอ้หาย เสียบง่ามดาก
มันฝืดอะไรให้ฝืดกับสลิงมันบาดกันนะใช่ไหม นะ มันฝืดกับสลิงมันบาดกันนะใช่ไหมถูกต้องเลยดิ
โอเคพี่ตีได้อยู่
มันได้มันฝืดกันมันไม่มีลอกไง